ตอนนี้เชอรี่อยู่ที่กระบี่
จากคลิปที่แล้วนะคะ เราพาทุกคนไปเที่ยวกระบี่แบบชิลๆและไปพักที่โรงแรมวารานา ซึ่งอยู่ใน CF-Hotels มาแล้ว ในคลิปนี้เชลี่จะพาทุกคนมาชมอีกหนึ่งโรงแรมเครือ CF-Hotels Divana Plaza กระบี่อ่าวนางค่ะ และที่นี่นะคะก็คือ Divana Plaza กระบี่อ่าวนาง หนึ่งในโรงแรม CF-Hotels ซึ่งที่นี่ก็ได้รับรางวัลกินรีมา 3 ปีซ้อนเลยค่ะ แถมยังได้รับ Certificate แบบ Green Health Hotel Standard มาด้วยนะคะ เพราะที่นี่ทำจริง มีตัวเลขให้เห็นกันเลยค่ะว่าลด carbon footprint ไปได้เท่าไหร่ และนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่โรงแรมภูมิใจนำเสนอมากๆค่ะ นั่นก็คือห้องประชุมค่ะ เริ่มจากภายนอกเขาเลือกใช้เป็นของที่ reuse ได้ทั้งหมด ไม่ใช้พลาสติกเลยค่ะ ส่วนด้านในก็ใหญ่มากสามารถจุคนได้ถึง 100-300 คนเลยนะคะ การตกแต่งจะไม่ใช้ดอกไม้ แต่เลือกที่จะใช้ใบไม้ต่างๆ ที่ปลูกในโรงแรมแทนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผนังยังบุด้วยไม้ แล้วก็ยังช่วยเก็บเสียงด้วยนะคะ เขายังไม่ใช้ผ้าคลุมเก้าอี้ ซึ่งช่วยลดการใช้น้ำในการซักผ้าไปได้เยอะมากเลยค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะคะ ทายซิตอนนี้เชลลี่เดินอยู่บนอะไร ทายกันไม่ถูกแน่ๆเลยค่ะ เพราะนี่คือบ่อบำบัดน้ำขนาดใหญ่ที่บำบัดน้ำออกมาได้ใสตามมาตรฐาน BOD และใช้รดต้นไม้ช่วยประหยัดน้ำได้มากเลยค่ะ ที่สำคัญที่นี่ยังแยกขยะอีกด้วยนะคะ พักโรงแรมแบบรักโลกไปแล้ว เราไปทำกิจกรรมกับชุมชนบ้านไหนหนังกันต่อดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะพามาทำอะไรกันที่นี่
เช้านี้ได้มาดูการเลี้ยงผึ้งแบบชันโรงแล้วก็ผึ้งโพรงนะคะ
เราไปดูการเลี้ยงชันโรงและผึ้งโพรงจากชุมชนในกระบี่กันต่อเลยค่ะ ชันโรงมีบทบาทสำคัญในการช่วยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ และระบบนิเวศที่สมบูรณ์ และน้ำผึ้งของเขายังมีรสชาติที่อร่อยมาก หวานเปรี้ยวลงตัว จนเชอรี่ต้องขอลองเพิ่มเลยค่ะ
หวาน
หวาน
อมเปรี้ยว
ไม่ต้องผสมมะนาว
ช้อน
อืม
อ๋อเอาช้อน
<laughs> จะกระดกซะละ หวานขึ้นตาเลยป่ะคะ
ลงขาเลย
และเราก็มาดูการเกษตรแบบโคกหนองนาค่ะ ที่นี่จัดสรรพื้นที่ในการปลูกผักผลไม้แบบไร้เคมี และยังมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวแบบสนับสนุนชุมชนกันนะคะ เห็นถึงความตั้งใจและจริงจังในการทำเรื่อง sustainability ของชาวกระบี่แล้ว อย่าลืมที่จะมาพักโรงแรมในโครงการ CF-Hotels กันนะคะ เพราะแค่เลือกพักโรงแรม CF-Hotels ก็สามารถรักโลกได้แล้วค่ะ ก่อนจะจบคลิป คุณเมย์มีอะไรฝากบอกมาค่ะ
พวกเรานะคะชาวกระบี่ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่อยากจะมาชมธรรมชาติความงดงามของกระบี่อย่างที่เห็นหน้าเมืองกระบี่วันนี้นะคะ แล้วก็ในนามของสมาคมโรงแรม เราก็พยายามจะให้โรงแรมเนี่ยเป็นที่พักที่รักโลก ให้คนได้มาพักผ่อนในแบบสายกรีน แล้วก็เที่ยวด้วยรักโลกไปด้วยพร้อม ๆ กันค่ะ มาเที่ยวกระบี่นะคะ แค่มาพักก็เท่ากับรักโลกแล้วค่ะ
แค่พัก ก็เท่ากับรักโลกแล้วค่ะ